สวัสดีครับ ผมบุญแมนนักดนตรีจรจัดครับ วันนี้ก็จะมารีวิว snare CMC นะครับเพิ่งได้มาใหม่เลย เรามา unbox กันเปิดมาโอ้โห ไอ้เต้า ว้าวมาก snare สีดำดุดันไม่เกรงใจใคร อ่ะ มีชื่อรุ่นก็ไปอ่านกันดูนะจ๊ะ แต่ราคาหน้าเพจก็ประมาณ หมื่นห้าหน่อยๆ ครับ เราจะไปดูaccessory ก่อนนะครับ อันดับแรก ปิ้ง เป็นหนัง Remo Power Stroke สาม นะครับ พี่ๆ CMC ใจดีเปลี่ยนมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวปลดแทรกของ DW จ้ะ โอ้โห สวยมากเร้าใจมากไอ้เต้า อ่ะไปดูกระเป๋าก่อนกระเป๋าหนาเวอร์หนามากข้างในบุเป็นผ้ากำมะหยี่นะจ๊ะ แต่ว่าหนามากรับประกันรับรอง ราคาหน้าเพจก็อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ลองเช็คอีกทีนึงนะครับ หน้าเพจ CMC จ้าอ่ะไปไปงานกัน ไปงานไปงานไปงานทำงานที่เรารักกันถึงหน้างานแล้วจ้า แดดร้อนเวอร์ แดดร้อนแห้งอ้าวบอกแอกไปไปทำงาน ไปจ้ะ ทำงานที่เรารักทำงานที่เรารักกันเถอะ ไป ล่องกองล่องกองล่องกองตั้งของล่องกอง ลองกองก่อน แดดประเทศไทยกะฮอนกูว่ามันตั้งอยู่ข้างดวงอาทิตย์ ตั้งกองล่องกองตั้งกองล่องกอง คลิปถัดไปเราจะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงหน้างานจริงกันแล้วกันจ้า ว่าเป็นยังดอกขี้คานขี้คานตัดในคลิปเดียว คลิปหน้าจ้ะ